อ่ะสวัสดีครับ ผมจิรยุทธ์บางแสงอ่อน ชื่อเล่นชื่อโอมครับ ฝึกงาน editor ที่ Zati Studio นะฮะ ผมมาจากมหาลัยรังสิต คณะ Digital Art สาขา Visual Effect แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนเกี่ยวกับวิธีการทำ AI cover เพลงนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ อันดับแรกที่คุณเห็นอยู่ในหน้าจอนี่ครับ คือโมเดล AI ที่ผมได้ไปหาจาก Discord ของ AI Hub นะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องเข้าเอ่อเว็บ Colab นี้ครับ เป็นเว็บ Colab ของ อาร์ วี ซี วี ทู นะครับนะอันดับแรกคุณจะเจอหน้าแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็ต้องทำตาม step แล้วเขามีเขียน step ให้ครับ คือ step หนึ่งกด install ครับเนี่ยตอนแรกมันจะไม่มาเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเป็นแบบให้คุณกดแค่ไอ้นี่ไอ้ตัวอักษร play ก่อนครับ ซึ่งเรากด play ไปเลยครับ ซึ่งกด play แล้วมันจะแบบจะ process ต่อต่อไปเลย แล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ อ่ะแต่มีข้อหนึ่งอย่างที่คุณต้องต้องดูให้ชัดเจนคือต้องดูตรงนี้ฮะ ตรงนี้ ให้มันเช็คให้มันเป็น สิบห้า กิกฮะ ก็คือ หนึ่ง หนึ่งห้าสามหกศูนย์ เนี่ยท่องกันเลยครับ นี่คือ สิบห้า กิกแล้วฮะ ถ้าตรงนี้ไม่ได้เป็น สิบห้า กิก คือคุณจะไม่สามารถทำได้ฮะ ฮะ ซึ่งต่อไปถ้าคุณกดแล้วมันก็จะ run auto ให้คุณให้ทุกคนเลยนะฮะ ทุกอย่างคือมันจะ run auto ให้เลย คือเขาเขียนโค้ดมานะฮะ อ่ะ พออันดับแรกเสร็จครับ step สองคือเราต้องไปหา AI model มาฮะ ซึ่ง AI model อย่างที่ผมบอกไป ผมไปหามาจาก AI ครับ แล้วผมก็ได้เอามาครับ จะเป็นเว็บอย่างนี้ครับ ซึ่งเราก็ง่ายๆคือเราก็จะก๊อปเว็บมานะครับ ก็สมมติผมจะเอาคุณอามาอามามิยะโซระซังมาใช้การเป็นโมเดลฮะ อ่า แล้วก็ทำการก๊อป ยู อาร์ แอล มาทำการใส่ เสร็จแล้วกด run อ่ะระหว่างรอโหลดครับ อ่ะเราก็จะไปหาเพลงครับ เออ ซึ่งเพลงเนี่ย เราต้องเป็นเพลงที่มีแยกเสียงออกจากเพลงครับ คือเอามาแค่เสียงร้องเฉยๆ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ ลากมาใส่เลย อ่า step สองเสร็จแล้ว คือโมเดลมันจะทำการ save ไปเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ ทีนี้ก็รอโหลดไป โอเคครับ ระหว่างที่เรากำลังโหลดก็กด step สามนะครับ คือจะเป็นการ เราจะ generate เป็นเว็บในการแต่งเพลงนะฮะ ก็วิธีก็ง่ายๆ คือ step เขามีให้อยู่แล้ว เนี่ยนี่ครับ พอเรามาแล้วให้เรากดตรงนี้ คือเป็นเว็บนะ นี่ก็จะเป็นหน้าต่างนะฮะ นะ เมื่อเราเข้ามาในหน้านี้ให้เราเรียกโมเดลของตัวเองครับ ซึ่งผม อ่ะ อย่างที่บอกไป อามามิยะโซระ ผมก็เรียก อ่า นี่คือไฟล์เพลงนะครับ ก็คือเราสามารถเอาลากมันเข้ามาได้เลยนะ ผมมีไฟล์เสียงอยู่แล้ว แล้วก็ลากมันเข้ามา ลองอัพโหลด อ่ะเราจะมาเราได้เสียงเพลงแล้วนะครับอ่ะต่อไป อันนี้คือสำหรับไอเขียน text to speak เราจะไม่ยุ่งฮะเรายุ่งอยู่นี่ ส่วนนี้คือ pitch pitch เสียงว่าให้มันเสียงสูงเสียงต่ำครับไอศูนย์เนี่ยคือแบบไม่มีเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเลยก็จะเป็นเสียงแบบไม่เปลี่ยนไม่มีสูงขึ้นไม่มีต่ำลงเลยฮะ ตรงนี้คือเขาจะ setting มา default คือไอ้ setting default เนี่ยมันคือดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเราจะมาปรับอะไรก็ปรับได้เลย ซึ่งผมขอไม่ลงลึกเพราะมันจะยาวมากกว่านี้นะอ่ะเราก็เช็คเสียงนี้เสียงเป็นเพลงชื่อเพลงเราปุ๊บโมเดลคือโมเดลนี้ปุ๊บอ่าไม่มีอะไรแล้ว แล้วกดทำการกด convert convert ให้มันเป็นเสียงที่เราเลือกครับโมเดลที่เราเลือกอ่ะเพลงมาแล้วเพลงมาแล้วนะเราจะมาเราก็จะมาลองเปิดฟังกันนะว่าเสียงมันเป็นของคุณอมริยะโซล่าไหมอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนฟัง original ก่อนครับ นี่คือ original อยู่ตรงช่วงนี้ เพลงที่นี่คือเพลงที่จะเปิดขึ้นในตอนจบนะฮะ แล้วก็ตอนเริ่มของหนัง แล้วก็ตรงช่วงที่พระเอกนั้นได้ร้องเพลงอ่ะแล้วแบบพี่เขาอยากให้ได้เสียงผู้หญิงด้วย แล้วก็จะแบบตอนท้ายก็จะมา mix รวมกัน ซึ่งผมก็ได้ไปใช้ไอ้นี่ แล้วมาฟังเพลงแบบเวอร์ชัน AI ฮะ
I won't you
ไอเพลงที่เราเอามา มันเป็นเพลงโทน เสียงโทนจะต่ำ ก็อาจจะไม่เหมาะกับ AI บางตัว เสียงมันจะเพี้ยนแบบนี้ ก็ระวังระวังด้วยนะครับ ถ้าผมพูดมายังงงๆ ผมจะสรุปง่ายๆก็คือ หนึ่ง ไปเข้า Discord AI Hub ไปเรียกโมเดลมา แล้วก๊อปลิงก์โมเดลของเราเข้ามา แล้วก็ไปหาลิงก์ Colab นี่มันจะชื่อว่า อาร์ วี ซี สอง บอกใส่ไปใน Google ปุ๊บ แล้วแค่กดตาม step เลย เขามีเขียนว่าให้กดปุ๊บ หนึ่ง step หนึ่ง step สอง เอาเอาโมเดลมาใส่ตรงนี้ กดแล้วกดเล่นเออนี่ไป start ไปมันก็จะ step นี่อะไร step สามก็คือกด start แล้วก็กดเข้าเว็บ running on public ยู อาร์ แอล แล้วก็จะมาโผล่ในหน้านี้ แล้วก็เช็คว่าโมเดลเรามาไหม เสียงก็เอามาใส่ได้แล้ว ซึ่งมันจะง่ายกว่าเมื่อก่อนมากเลยอ่ะก็มีแค่นี้ครับขอบคุณครับ จบแล้ว